สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เด่นวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ เราก็มาตามต่อแนวทางกันต่องวดนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียน งวดวันจันทร์นะคะที่ 21 นะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ เลขเด่นเลขวิ่งที่มาชนกันนะ เลข3 3กับ1นะคะ2ตัวนะคะ แต่ละของแต่ละเซียนนะคะ ของเซียนใบนะคะ ให้เด่น 3รอง4นะคะเอ็ดมินก็จะคัด ตัวเด่นเด่นเด่น3ก็จะมี37นะคะ ของเซียนใบเด่น3รอง4นะคะ บางของเซียนปีกันนะของเซียนปีโอ้ของเซียนปีนะคะ ให้เด่น3เด่น3นะคะ เด่น3ล่าง เด่น1บน37นะคะ ที่มาชนกันและ32นะคะ ของพ่อเฮงมี1กับ5นะคะ1เด่น1กับเด่น5ของพ่อเฮงสูตรหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักนะคะ ของพ่อเฮงนี่ส่วนมากเขาจะเน้นที่หลักหน่วยนะคะ คัดเน้นๆนะคะ เด่น1นะคะรอง3เด่น1รอง3นะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะว่า ของเซียนปีแล้วก็ให้แนวทางเขามาตลอดเด้ท่านผู้ชมเนาะนะคะ เด่น1รอง3เลยนะคะ12 17 14 32 37 34นะคะ กันนะคะกัน16และ36ชุด3ตัว712 เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งกับมี12และ32 37นี่ชนกันกับทุกเซียนนะคะของเซียนเปของเซียนใบนะคะ หลัก7โอ้ยหลัก3นะคะก็มี37 12 32เด่นสุดๆ14 34และ17นะคะเป็นตัวกันนะคะผู้ชมก็ ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ712นะคะนี่ชุด สรุปหวยลาวรวมเซียนนะคะคัดมาเน้นๆชุดคัดมาเน้นๆนะคะเด่น1รอง3นะคะ เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะผู้ชมนะคะให้ปังต่องวดนะคะในชุดสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะสวัสดีค่ะ3212และ37นะคะเด่นสุดๆ